โอเคครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่อง RVPXI Thailand Channel นะครับผมสำหรับวันนี้ก็กลับมาเล่นเกม Sword Art Online unleash blading กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็เราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตั๋วเนาะที่ได้มานะครับผมนะ แต่อันนี้ผมต้องขอย้ำก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับอันนี้เป็นคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะอันนี้ขอย้ำเลยว่าเป็นคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ได้ตั๋วเหล่านี้มานะครับผมนะผมจะมาแนะนำว่าสมควรเลือกตัวอะไรดีนะครับผมนะผมจะไม่พูดถึงผู้เล่นประมาณว่าเล่นไปแล้วสักระยะหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอันนั้นเขาน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละว่าทีมเขาขาดอะไรแล้วต้องเสริมอะไรนะครับผมนะเพราะเล่นได้สักพักนึงเนี่ยก็น่าจะแบบว่าไอ้นี่แล้วนะ <laughs> น่าจะแบบว่าเออรู้แล้วแหละว่าตัวในทีมเนี่ยควรเสริมอะไรดี วันนี้ผมจะมาเน้นที่ผู้เล่นใหม่ก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับใครที่ได้ตั๋วเหล่านี้มาเนาะโอเคมาสำหรับตั๋วที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ก็จะมีอยู่สองใบนะครับผมนะ ตั๋วแรกนะครับผมนะคือตั๋ว PU นะครับผมนะอ่าเนาะ Pick Up Rate ของ Asuna กับ Kirito นะครับผมนะกับอีกตั๋วหนึ่งคือ Choosable Character เอ่อสี่ดาวนะครับผมนะที่ได้มาเนาะเดี๋ยวผมจะพูดถึงของ Kirito กับ Asuna ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับของ Kirito กับ Asuna เนาะก็จะได้ตัวละครตามนี้เลยนะครับผมนะซึ่งผมแนะนำว่าถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมนะเราต้องดูทีมเราก่อนเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะว่าทีมเราเนี่ยมี Asuna หรือ Kirito นะครับผมนะถ้าสมมติว่าถ้าทีมทีมเราเนี่ยมี Asuna นะครับผมนะอันนี้แนะนำก่อนเนาะถ้าทีมเรามี Asuna นะครับผมนะผมแนะนำให้เลือกอยู่สองตัวที่เอาไว้แบกช่วงต้นเกมเลยคือจะเป็น Kirito non elemental ตัวนี้นะครับผมนะอ่ะตัวนี้เนาะตัวอ่ะตัวนี้ตัวแรกนะครับผมนะเพราะว่าอะไรถึงให้เอ่อให้เลือกตัวนี้เนาะหนึ่งเลยคือง่ายๆเลยคือมันเป็น Special Partner กับ Asuna ถ้าสมัยเนี้ยเราไม่ต้องเน้นตัวละครตีหมู่ก็ได้นะครับผมนะเราเน้นตัวละครที่มี Special Partner เล่นก็ได้นะครับผมนะมันเอื้อต่อผู้เล่นใหม่เยอะสำหรับสมัยนี้เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มี Asuna แนะนำให้เป็น Kirito ตัวนี้เลยนะครับผมนะกับอีกตัวหนึ่งคือเป็น Kirito ตัวสุดเก่งตัวนี้เลยนะครับผมนะ Kirito ธาตุลมเนาะโอเคก็นี่เลยนะครับผมนะเห็นไหมมันเป็น Special Partner กับ Asuna อลิส Eugeo นะครับผมนะเห็นไหมมันเป็น Special Partner กับ Asuna เนาะก็ผมมองว่าก็ดีนะครับผมนะเนี่ยเอาตัวใดตัวหนึ่งมานะครับผมนะในสองตัวเนี้ยเอามาเล่นกับ Asuna ได้นะครับผมนะแต่ต้องย้ำก่อนว่าข้อเสียคืออาวุธนะครับผมนะอาวุธเนี่ยอาจจะหายากหน่อยนะครับผมนะเพราะว่ามันเป็นเนื่องจากว่ามันเป็นดาบคู่เนาะมันไม่ใช่อาวุธทั่วไปอย่างเช่นดาบแลเพียเอ่อมิสั้นอย่างเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นอาวุธที่แบบว่ามันมันแตกแขนงออกมาแต่ถ้าผู้เล่นใหม่คนไหนที่เข้ามาเล่นช่วงที่เขาแจกตั๋วแจกตั๋วเลือกอาวุธอะผมแนะนำว่าให้เลือกพวกอาวุธที่เป็นแบบว่าเอ่ออาวุธที่เป็นดาบคู่ดีกว่านะอืมเนาะถ้าใครเข้ามาเล่นช่วงเอ่อที่เขาแจกตั๋วตั๋วดาบเอ้ยตั๋วอาวุธอะแนะนำนะ เนาะก็คือแนะนำสองตัวนี้นะครับผมนะ ส่วนถ้าทีมใครมี Kirito นะครับผมนะเออ Kirito ตัวไหนก็ได้นะ อันนี้ไม่จำกัดธาตุเนาะเพราะว่าผมแนะนำที่ผู้เล่นใหม่เนาะถ้าใครมี Kirito ตัวไหนก็ได้นะ แนะนำให้เอาเอา Asuna ไปทั้งหมด สอง ตัว ก็คือเป็น Asuna Progressive ตัวแรกสุดเลยที่ออกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับผมนะอ่าตัวละครตัวนี้มี Special Partner คือ Kirito นะครับผมนะแล้วตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือ มันมีทั้งหมด สาม skill เลยในตัวเดียว มี C มี A แล้วก็มี B ซึ่งมันสามารถเอาไปใช้ลงได้ทุกด่านเลยนะครับผมนะ break skill บอสได้นะครับผมนะ ชาร์จ skill ได้เนาะเออชาร์จ skill ได้นะครับผมนะแล้วก็มี skill A ที่โจมตีแรงนะครับผมนะประมาณนี้เนาะง่ายๆเลยนะครับผมนะ ส่วนอีกตัวหนึ่ง Asuna ตัวนี้เอาไปเล่นกับ Kirito ในทีมได้เช่นกัน เพราะว่าเป็น Special Partner กับ Kirito เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมี skill heal นะครับผมนะอ่ามันมี heal เนาะมันเอาสามารถเอาไปเป็น support ทีมได้ อีกอย่างนึงคือมันเป็นสามารถ buff skill B ได้นะครับผมนะหรือว่า buff break นั่นเอง buff break สำหรับผู้เล่นใหม่อาจจะงงเนาะ buff break ก็คือเป็นการ buff skill B ให้สามารถเบรกได้มากขึ้นนะครับผมนะตามจำนวนที่คูณอะเนาะสมมติว่าเบรกได้ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างเงี้ยอ่าเบรกได้ ห้าสิบ นะสมมตินะเราเบรกได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของบอสอย่างเงี้ยบอสมีเกรดร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยถ้าเรา buff skill B เข้าไปมันจะ buff จาก skill B ขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคือ buff buff ขึ้นไปเยอะมากอะจากเบรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะเป็น buff สักเอ่อ buff break สักร้อยหนึ่งร้อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออประมาณนั้นนะครับผมนะเนาะ buff buff break มันคือประมาณนี้นะโอเคก็แนะนำนะครับผมนะแต่ถ้าใครไม่มี Kirito หรือ Asuna เลยนะครับผมนะ ก็แนะนำว่าให้เลือกช่วงตั้งแต่ Kirito ธาตุแสงเป็นต้นไปเลยนะครับผมนะ Kirito แสงได้ Asuna แสงเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยเอาไปเลยนะครับผมนะยกเว้น Asuna ตัวนี้เนาะต้องเลือกหน่อยถ้าตัวถ้าในทีมเรามีตัว sup แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอา Asuna ตัวนี้ไปเสริมเนาะแต่ถ้าในทีมเราไม่มีตัว sup เอาตัวนี้ไปเสริมได้นะครับผมนะเนาะส่วนตัวละครข้างบนนะครับผมนะทำไมเหตุผลที่ไม่ให้เลือกหนึ่งเลยคือ damage มันกากกว่าพวกนี้เยอะเลยนะครับผมนะ damage มันกากกว่าพวกดาบ Kirito ดาบคู่ Asuna Progressive เยอะเลยเนาะสามถามว่าตัวไหนยังพอใช้ได้ไหมผมบอกเลยว่า สาม ตัวแรกไม่สมควรเลือกเลือกเลยนะครับผมนะ Asuna Asuna ตัวนี้ Kirito ตัวนี้ไม่สมควรเลือก แต่เอ่อ Kirito ตัวนี้ยังเลือกได้นะครับผมนะเออ Kirito ตัวนี้ยังเล่นได้แล้วมันแล้วข้อดีมันคือมันเป็นดาบเดียวด้วย แต่ข้อเสียคือมันไม่มี special partner เฉยๆนะครับผมนะกับ Kirito ตัวนี้อ่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Kirito ตัวนี้ก็เล่นได้เป็นดาบคู่เหมือนกัน แต่ว่า ก็อย่างที่บอกถ้าจะเล่นดาบคู่แนะนำไปเอา Kirito ธาตุแสง non element หรือว่าธาตุลมดีกว่านะครับผมนะประมาณนี้เนาะส่วน Asuna ธาตุลมตัวนี้ถ้าเรายังไม่ใช่ผู้เล่นสายลงสายลงอีเวนต์แนะนำว่ายังไม่ต้องเอาเอาไปเล่นก็ได้นะครับผมนะเพราะว่าช่วงเล่นใหม่ช่วงแรกๆเนี่ย เออน่าจะยังจัดทีมลงอีเวนต์ยากนะครับผมนะด้วยจำกัดด้วยที่ว่าตัวละครเรามีน้อย และอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครเราแบบ จัดธาตุยากอะเนาะประมาณนั้น ก็แนะนำให้ดีที่สุดก็ตั้งแต่ Kirito ธาตุแสงเป็นต้นไปเลยนะครับผมนะสำหรับตู้เออสำหรับตั๋วนี้ของผู้เล่นใหม่นะครับผมนะ อันนี้แล้วแต่เลยเนาะ โอเคนะครับผมนะ ส่วนอีกอันนึงเนาะถ้าสมมติว่าถ้าใครมีเอ่อ Eydis นะครับผมนะ Eydis เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะถ้าใครมี Eydis ในทีม เราสามารถเอา Kirito ตัวนี้ไปเลือกเป็น Special Partner คู่กับ Eydis ได้นะครับผมนะและอีกอย่างหนึ่งคือตัวละครตัวนี้ skill แรงมากนะครับผมนะแรงนะแรงผมบอกเลยว่าแรงนะครับผมนะ ก็แต่แรงอาจจะแรงไม่เท่าธาตุลมอะนะธาตุลมผมมองว่าตอนนี้แรงมากนะครับผมนะอืมเนาะ ยังไงผมก็ยังให้ธาตุลมเนี่ยแบบว่าน่าเลือกที่สุดในตู้นี้เลยนะถ้าใครจะไปแบกทีมนะแต่ก็ข้อเสียก็อย่างที่บอกว่า เอ่ออาวุธมันอาจจะหายากไปสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะแต่ถ้าใครได้ตั๋ว ตั๋วเลือกอาวุธมาที่เขาแจกมาในช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยแล้วมันในในในนั้นอ่ะมันมีให้แลกเอ่ออาวุธดาบคู่อยู่นะก็ลองไปแลกดูนะครับผมนะเนาะตามนี้สำหรับตั๋วนี้นะครับผมนะ ส่วนอีกตั๋วหนึ่งอันนี้อาจจะต้องพูดยาวหน่อยเพราะว่าอันเนี้ยมันตั้งแต่ตัวละครช่วงกลางเอ่อช่วงต้นต้นเกมถึงแบบเอ่อชีนอนธาตุมืดเลยนะ โอเคเนาะ อันนี้อาจจะพูดยาวหน่อยนะครับผมนะอาจจะยาวเลยแหละไม่ใช่ยาวหน่อยอะยาวเลยแหละนะครับผมนะ โอเค อาจจะแบบว่ารีวิวแบบข้ามๆนะครับผมนะข้ามๆเนาะอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะย้ำแล้วเนาะว่าสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมนะเพราะผู้เล่นเก่าผมเชื่อว่าเขารู้หรือแล้วแหละว่าเขาอยากได้ตัวอะไรมาเสริมทีมเขาอยากได้ตัวอะไรมา buff ทีมอะไรพวกเนี้ยอืมเนาะ สำหรับอ่าอันนี้ผมจะเอาตัวที่ไม่สมควรเลือกก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะ Kirito Asuna ไม่สมควรเลือก Eydis เก็บได้ Eydis ยังพอได้นะครับผมนะ ไออลิสตัวนี้ไม่ต้องแลกนะครับผมนะชีนอนพอได้นะครับผมนะชีนอนยังพอได้เนาะ โอ้โหไอ Kirito จี จี โอ อย่าไปเอานะครับผมนะ ยูนะกับ Asuna สองตัวนี้ไม่ไม่สมควรนะครับผมนะเนาะ ส่วนเอ่อเอ่อโลเนียกับทีเซ่วาเลนไทน์ยังเอายังยังเล่นได้อยู่นะครับผมนะฟอฟานาติโอจะบอกฟอเรนติโนฟานาติโอนะครับผมนะฟานาติโอเป็นตัวที่ damage เดี่ยวแรงมากนะครับผมนะแนะนำว่า ถ้าใครอยากได้แบบว่า damage เดียวเนี่ยก็เอาตัวนี้ได้นะครับผมนะส่วนเอ่อแดคิล่านะครับผมนะแดคิล่าตัวละครตัวนี้ก็ มันเป็นตัวละครกึ่ง damage กึ่ง sup นะครับเออกึ่งแท้งนะครับผมนะก็เล่นได้นะเวลามันใช้ skill A เนี่ยเวลาตีไปมันจะดึงให้ศัตรูฝั่งตรงข้ามอ่ะตีแต่ตัวเองนะครับผมนะมันเป็นการยั่วยุให้ฝั่งตรงข้ามตีแต่ตัวเองอ่ะพูดง่ายเลยนะครับผมนะประมาณนั้นเนาะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมนะ เออชีนอนตัวนี้ไม่ต้องไปเอาแล้วนะครับผมนะพอแล้วเนาะ Kirito ธาตุน้ำยังพอได้นะครับผมนะ Asuna ธาตุน้ำ ถ้าใครไม่มีเอ่อยุยยุยตัว season pass ตัวที่แล้วอะ แนะนำให้เอา Asuna ตัวนี้ไปเป็น sup ทีมได้เนาะ ส่วนเอ้ยทำไมกดค้างบ่อยจัง ส่วนเอ่อไอ้คู่หูชุดนอนไม่ต้องไปเอาเลยนะครับผมนะซิลิก้ากับเอ่อลิซาเบธไม่ต้องเอาเลยนะครับผมนะเนาะไม่ต้องเอาเลย ส่วนเอ่อคู่ฟิเซลลีเนลยังพอได้นะครับผมนะเอาไปเป็นตัว sup กับตัว damage ได้เลยเนาะ ลิเลนลิเลนลิไม่ไม่ไม่เอ้ยแต่เลนลิผมว่าได้นะเอามันเอาไป buff เอ ที เค ให้กับทั้งทีมได้นะครับผมนะเอาไป buff attack ให้ทั้งทีมได้นะ เอ่อตัวละครตัวนี้ก็เอ่อเชท่าก็ไม่ต้องดีกว่านะครับผมนะถ้าจะเอาเชท่าผมแนะนำเลือกแอดมินดีกว่านะครับผมนะถ้าจะเอาเชท่าแนะนำเลือกแอดมินดีกว่าเนาะโอเคนะครับผมนะ Asuna ตัวนี้อ่า Asuna ตัวนี้ยังพอได้นะครับผมนะ Asuna ตัวนี้ยังพอได้เนาะ ชินอนชินอนผมมองว่าก็ยังโอเคอยู่นะครับผมนะมันเป็นตัว damage ที่โอเคนะในสายตาผมยังโอเคนะ ส่วนเอ่อโลเนียตัวนี้ก็ยังโอเคมันเอาไปเป็นตัว support ได้เวลาใช้ skill B เนี่ยมันจะ heal เพื่อนทั้งทีมด้วยนะครับผมนะเออเป็นตัวที่ damage sup นะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ ส่วนเอ่อทีเซ่นะครับผมนะทีเซ่ตัวนี้ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเอาดีกว่ามันใช้เฉพาะงานนะครับผมนะ เอ่อ อะไรเนี่ยไอ Eugeo กับอันนี้ก็ไม่ต้องไปเอานะครับผม <laughs> Eugeo กับคาร์ดินอลไม่ต้องไปเอานะโอ้โหยิ่งบูคูลี่อย่าไปเอาเลยนะครับผมนะ เอ่อสำหรับตัวละครเอ่ออลิสตัวนี้เนาะมันเป็นตัวแจกจ่าย debuff นะครับผมนะก็ลองดูก็แล้วกันนะครับผมนะ skill D มันเนี่ยมันสามารถแจกจ่าย debuff ให้ฝั่งตรงข้ามได้เนาะลดเกราะเวทลดเกราะกายภาพได้นะครับผมนะ ก็ลองดูก็แล้วกันนะครับผมนะสำหรับตัวละครตัวนี้เนาะ โอเค เออกดผิด ให้ตายเถอะ เอ่อพอหลังจากนั้นมาก็อ่ารีฟารีฟาพอได้นะผมมองว่ารีฟาพอได้อยู่นะครับผมนะหลังจากนั้นมาแล้วครับผมนะตั้งแต่ซิลิก้านะครับผมนะถึง ถึงชีนอนตัวนี้เลยเนาะไม่ไม่แนะนำไม่ให้เลือกนะครับผมนะ แต่เชท่าเชท่าเล่นได้นะเชท่าธาตุไฟได้นะครับผมนะเชท่าธาตุไฟได้มันเป็นตัว support และยิ่งมันเป็นอีเวนต์ช่วงนี้ด้วยนะครับผมนะแต่ก็อย่างที่บอกแหละว่าผู้เล่นใหม่ก็ยังไม่สมควรไปลงอีเวนต์นะครับผมนะแนะนำเอาไปเก็บเนื้อเรื่องอะไรก่อนดีกว่าหาตัวละครไปเก็บเนื้อเรื่องก่อนดีกว่าเนาะ โอเค Asuna พอได้นะครับผมนะ Asuna ได้นะ Asuna พอได้โอเคยูกิได้นะครับผมนะ เอ่อ Eugeo กับทีเซ่ถ้าจะเอาสองตัวนี้แนะนำเอาเป็น Eugeo ดีกว่านะครับผมนะ Eugeo จะดีกว่าเนาะ โอเค แล้วก็อ่าตัว Enchant Mode เริ่มเข้าสู่สถานะ Enchant Mode แล้วเนาะ ถ้าหนึ่งในสองตัวละครนี้มันเป็นตัวตีเวทอะนะก็มันเป็นตัว damage แรงทั้งคู่นะครับผมนะถ้าในสายตานะแต่ก็ ถ้าจะเอาสองตัวนี้ไปเอา Kirito กับ Eugeo ดีกว่า <laughs> นะ นะเอา Kirito กับ Eugeo ดีกว่า ดีกว่านะครับผมนะ เอาคู่หูดีกว่าแต่ Kirito Eugeo มันตีเป็นกายภาพเนาะส่วนอลิสกับเอ่อ Eydis มันตีเป็นเวทนะแล้วแต่แต่แนะนำให้เลือกเป็น Kirito ดีกว่านะครับผมนะถ้าไม่ถ้าเราไม่เลือกจากตั๋วตั๋ว PU ตัวนู้นอะเรามาเลือกจากตัวนี้ก็ได้นะถ้าใครอยากได้ Kirito เนาะ โอ้เดี๋ยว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  โอเค ต่อไปเป็นพวก โอ้ พวกแก๊งหลังจากนี้คือแรงมากเลยนะ skill นะครับผมนะ แรงแรงแรงใช้ได้นะครับผมนะ ยิ่งอลิสอามาโยรินี่คือน่าเลือกมากนะครับผมนะ Incarnate skill มันเนี่ย มันเป็นการโจมตีใส่ทุกตัวแล้วมันแรงมากนะครับผมนะ ผู้เล่นใหม่ผมแนะนำว่าถ้าจะเอาอลิสไปแบกเนี่ย เอาอลิสตัวนี้ไปก็ได้นะครับผมนะ แนะนำเลย ใช้ได้ใช้ได้ ชีนอนตัวนี้ ชีนอนตัวนี้ข้อดีมันคือ เอ่อ มันมีสาม skill เนาะ ทุกคนอาจจะงงว่า อ้าวสาม skill ไงพี่ก็เห็นแค่ C กับ A อะ ถ้าเราเปิด Enchant Mode นะครับผมนะ มันจะเปลี่ยนจาก skill C เป็น skill B นะครับผมนะ อ่า มันจะเบรกได้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผมนะ นี่แหละ ข้อดีมัน แต่ก็ใช้ mana เยอะขึ้นนะครับผมนะ เนาะ โอเค ต่อไปเป็น Asuna Asuna ตัวนี้ไม่ต้องไปเลือกนะครับผมนะ Asuna ตัวนี้ไม่ต้องไปเลือกมันเนาะ โอเค ส่วนโลเนียกับทีเซ่ก็พอได้นะครับผมนะ ใช้คำว่าพอได้ดีกว่าเนาะ ส่วน Kirito ดาบคู่ก็อย่างที่บอก ถ้าจะเอา Kirito ตัวนี้ไปเอา Kirito ดาบคู่ตัวอื่นดีกว่านะครับผมนะ ในตัวนู้นนะนะ ไปเอาไปเอาตัวอื่นดีกว่าเนาะ เพราะว่าในในตัวนี้รู้สึกว่ามี Kirito ท่าแสงอยู่ด้วยนะครับผมนะ เนาะ ถ้าจะเอาดาบคู่เอา Kirito ท่าแสงเลยดีกว่านะ คุ้มกว่าเนาะ ส่วน Asuna กับชีนอนตัวนี้เป็นตัวบวก Recollection Field ธาตุลมเนาะ ก็พอใช้ได้นะครับผมนะ เอาไปเป็นตัว damage พอได้ เอ่อ แอดมิน แอดมินสำหรับผู้เล่นใหม่ คงจะยังไม่รู้ขนานนามมันเนาะ สำหรับแอดมินเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แอดมิน สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย แอดมินตัวนี้คือเขาเอามาขายภาพ art level หนึ่งร้อยนะครับผมนะ ลอง limit break มันถึงเลเวลหนึ่งร้อยดู แล้วจะรู้นะครับผมนะว่ามันเป็นยังไงเนาะ สำหรับแกรเบียลตัวนี้นะครับผมนะ เอาไว้เบรกบอสโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะ skill B มันเนี่ย ตอนเปิด Enchant Mode มันเบรกได้เยอะมากนะครับผมนะ มันเบรกได้เยอะ แล้ว Incarnate มันแรงตามอินคาเอ่อ มันแรงตามเกรดของเอ่อเกรดท่าไม้ตายบอสด้วยนะครับผมนะ ประมาณนั้นเนาะ อ่า ไอสองตัวนี้ก็เช่นกันนะครับผมนะ ชุดเซตออนเซนเนาะ เอามาขายภาพ art level หนึ่งร้อยนะครับผมนะ ประมาณนั้นเนาะ ต่อไปเป็น Eugeo กับชินอนธาตุน้ำเนาะ ชินอนธาตุน้ำเนี่ย จริงๆตัวนี้ไม่ต้องเลือกก็ได้นะครับผมนะ แล้วแต่เนาะ แต่ Eugeo ผมแนะนำให้เลือกนะครับผมนะ เหตุผลที่ให้เลือกเนี่ย เพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเอาไปเป็นตัวละครที่สามารถ support ทีมได้ มา sup ทั้ง Attack กับ Magic Attack ให้ทีมได้นะครับผมนะ เห็นไหม เมื่อใช้ skill A นะครับผมนะ มันจะเพิ่ม Attack กับ Magic Attack ให้ฝั่งเราทุกตัว สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะ ก็คือมัน buff damage ความเสียหายของเราเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลาสอง turn เนาะ แล้วไหนมันจะบวก Recollection Field ธาตุน้ำได้อีกนะครับผมนะ ประมาณนี้เนาะ ใช้ได้นะ จัดว่าเป็นตัวที่ใช้ได้เลย แล้ว Incarnate มันบวก Recollection Field ธาตุน้ำอีกนะครับผมนะ ตัวนี้จัดว่าน่าเลือกเลยนะครับผมนะ แต่ถ้าให้ผมจะอันดับว่าสมควรเลือกตัวไหนเนี่ยผมจัดไม่ได้นะ มันอยู่ที่ทีมนะครับผมนะ แล้วก็สำหรับคุณหนูยูกิฮาโลวีนตัวนี้เนาะ เป็นตัวละคร support นะครับผมนะ เป็นตัวละคร support ก็ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เนาะ เพราะว่ามันเอาไปบวก Recollection Field ธาตุแสงด้วยนะครับผมนะ ไหนจะ heal แรงอีก ไหนจะ buff skill C ได้อีกนะ เออ ดีมากเนาะ โอเคต่อไปนะครับผมนะถึงโซนที่เอ่อเป็น Special Partner เข้ามาแล้วเนาะ สำหรับโซน Special Partner เนี่ยก็ อืม Kirito ตัวแรกเนาะกับอีดิทเนี่ยมันใช้คู่กันอยู่แล้วนะครับผมไอ้สามตัวแรกเนี่ย Kirito อีดิท Asuna สามตัวเนี้ยมันใช้คู่กันตลอดนะครับผมนะอืม มันใช้คู่กันตลอดเนาะสำหรับสามตัวนี้นะครับผมนะก็แนะนำเนาะ ว่า ถ้าใครอย่างที่บอกถ้าใครมี Asuna เออไม่ใช่สิถ้าใครมีอีดิทให้เอา Kirito แสงไปถ้าใครมี Kirito ถ้าใครมี Kirito ตัวธาตุไหนก็ได้นะ Kirito ธาตุไหนก็ได้อืม ถ้าใครมี Kirito ธาตุไหนก็ได้เอาอีดิทไม่ก็ Asuna ไปก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับผมนะเนาะสักตัวเดียวเอาสักตัวหนึ่งนะครับผมนะ ส่วน คู่ต่อไปนะครับผมนะ คู่ต่อไปเป็นเอ่อเป็นอลิสกับ Eugeo เนาะอลิสก็คู่ Eugeo Eugeo ก็คู่อลิสนะครับผมนะก็ถ้าใครมีอย่างตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยมีอลิสเอา Eugeo ไปก็ได้นะครับผมนะหรือถ้าใครมี Eugeo เอาอลิสไปเป็น special partner ก็ได้นะครับผมนะเนาะ โอเคนะครับผมนะ ส่วนตัวบนเนาะโอ้อยากจะบอกว่าพวกนี้มัน damage แรงหมดเลยนะครับผมนะผมจะแยกแล้วกันเนาะว่าตัวไหนตัว sup บ้างนะครับผมนะสำหรับตัว sup เนี่ยก็จะมีเอ่อมี Asuna ธาตุดินนะครับผมนะกับชีนอนธาตุมืดเนาะสำหรับสองตัวละครนี้เป็นตัวละคร sup นะครับผมนะ buff skill B กับ buff skill C นะครับผมนะก็ลองดูก็แล้วกันนะครับผมนะใช่ไหมมัน buff C หรือกับ buff B ป่ะหรือว่ามัน buff C คู่หรือวะเนี่ยผมลืมแล้วนะ ว่าตัวละครคือแบบโหอยู่ในหัวผมเยอะมากเลยอะ อันนี้ผมจำไม่ได้ว่ามัน buff C หรือ buff B เอา buff C นี่หว่าเอาตายเลยตายชัก เนาะ ก็นั่นแหละนะครับผมนะมันเป็นตัว buff skill C ทั้งคู่เนาะประมาณนั้นนะครับผมนะ heal ได้ buff ได้นะครับผมนะส่วนตัว damage เนี่ยก็ดูก็แล้วกันนะครับผมนะแต่แนะนำว่า Kirito ดาบคู่กับเลนดาบคู่ยังไม่ต้องแลกดีกว่าหนึ่งเลยคืออาวุธหายากมากนะครับผมนะในในตั๋วฟรีอาวุธที่มันให้แลกเนี่ยมันไม่มีด้วยนะครับผมนะไม่มีด้วยเนาะเออไม่มีอาวุธธาตุดินให้แลกนะครับผมนะผมก็เลยแนะนำว่าเลนกับ Kirito เนี่ยก็ไม่แนะนำให้ว่าให้แลกเนาะ Kirito ธาตุดินนะไม่แนะนำให้แลกส่วนชินอนธาตุมืดนะครับผมนะชินอนธาตุมืดตัวนี้แลกได้มันเป็นตัวตีแลกเลือดนะครับผมนะมันเป็นตัวตีแลกเลือดเนาะอือนะครับผมนะบอกเลยมันเป็นตัวตีแลกเลือด damage แรงมากแต่ว่าแลกกับเลือดที่เสียมาอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็คือแบบโห ก็น่าคิดอยู่เนาะถ้าใครไม่มีตัว sup ที่เอาไว้ heal ได้เนี่ยผมแนะนำไม่ให้เลือกชินอนตัวนี้นะ ชินอนตัวนี้ต้องเล่นกับตัว sup ที่มี heal นะครับผมนะมันถึงจะเก่งเนาะ โอเคนะครับผมนะแถวบนเนี่ยแนะนำเนี่ยก็ถ้าไม่ได้ขาดตัว sup ไม่ได้ขาดเหลืออะไรเนี่ยไม่แนะนำให้เลือกเลยเนาะแถวบนสำหรับผู้เล่นใหม่นะ หนึ่งอาวุธหายากสองชินอนตีแลกเลือดเนาะสามถ้าตัว sup ไม่ขาดเนี่ยไม่สมควรแลกนะครับผมนะประมาณนั้นเนาะ ที่จะให้เลือกเลยเนี่ยคือแถวสองนะครับผมเนาะแถวสองเนี่ยน่าเลือกมากเนาะสำหรับ ทุกทุกตัวเลยแหละน่าเลือกหมดนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่น่าเลือกหมดเนาะ ส่วนตัวที่เหลือก็ตามที่ว่าไปนะครับผมนะอืมประมาณนี้เนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกมากนะครับผมนะแต่บางตัวเนี่ย ถ้าใครอยากให้แบบว่าพี่รีวิวให้ดูหน่อย อะไรอย่างเงี้ยบอกได้นะครับผมนะบอกได้นะเดี๋ยวผมรีวิวให้หรือว่า เอ่อบางตัวเนี่ยผมมีรีวิวในช่องไปแล้วนะครับผมนะอย่างเช่นไอตัวสองแถวบนเนี่ย ทุกตัว ผมย้ำเลยนะว่าทุกตัวผมมีรีวิวหมดทุกตัวแล้วนะครับผมนะ ไปดูได้ถ้าใครแบบว่าอยากดูตัวไหนเป็นพิเศษไปดูได้เลยในช่องนะครับผมนะมีแนะนำหมดแล้วเนาะไปดูแบบว่าอันอันนั้นคือผมเจาะลึกทีละตัวเลยนะครับผมนะเออเนาะ ลองไปดูกันได้นะครับผมนะ ส่วนไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอาวุธที่ผมบอกว่าเออมันแจกช่วงนู้นช่วงนี้นะครับผมนะสำหรับตัวอาวุธที่มันแจกเนี่ย เวลาเราเอามาแลกเนาะเรากดตรงเอ่อ item exchange นะครับผมนะกดเข้ามาปุ๊บนะครับผมนะมาตรงคำว่า item เนาะ เนี่ยเห็นไหมแล้วมันจะมีตัวอาวุธอยู่เนาะ วันนั้นอ่ะมันแจกสองใบนะครับผมนะมันแจกสองใบนะวันนั้นอ่ะแต่ว่าผมใช้ไปแล้วใบหนึ่งก็เลยเหลือเหลืออีกใบหนึ่งเนาะเนี่ยอาวุธเนี่ยเนี่ยดูก็แล้วกันนะครับผมนะ อย่างที่บอกว่ามันมีอาวุธธาตุลมให้เลือกเนาะเห็นไหมถ้าใครไม่ไม่ได้ใช้ไปแล้วนะมันมีอาวุธธาตุลมให้เลือกอาวุธเอ่ออาวุธของ เอ่อ non element ให้เลือกนะครับผมนะโอเคเห็นไหมแต่ข้อเสียอย่างที่บอกว่ามันไม่มีอาวุธธาตุดินให้เลือกนะครับผมนะ ตั๋วอันเนี้ยมันจะไปสอดคล้องกับอะไรรู้ไหมมันจะไปสอดคล้องกับตัวละครในนี้นะครับผมนะถ้าใครสังเกตดูดีๆคือมันจะไปสอดคล้องกับตัวละครในนี้นะเออมันจะจับคู่กันเลยนะครับผมนะอาวุธธาตุลมกับตัวละครธาตุลมอาวุธนอนคู่กับตัวละครนอนอะไรอย่างเงี้ยเอออย่างที่บอกนะครับผมนะ ว่าถ้าใครจะเลือกเนี่ยก็แนะนำให้เลือกเป็น Kirito สามตัวเลยเนาะ เออไม่ใช่ Kirito สามตัวสิเลือกว่าเออจะเอา Kirito ตัวไหนไปเป็นตัวแบกทีมดีแต่ถ้าจะเอาให้ครอบคลุมที่สุดเลยนะ Kirito ลมดีสุดครับหนึ่งเลยคือ skill มันแรงมากนะแรงจริงนะแรงมากสองเลยคือ special partner มันเยอะมาก Asuna อลิส Eugeo ถ้าใครมีสามตัวละครตัวเนี้ยในทีมสามารถเลือกเอาไปใช้ได้เลยนะ ก็คือ Kirito สามารถใช้ได้กับทุกตัวเลยที่มีอยู่ในเนี้ยอลิส Asuna Kirito อืม เอ้ยอลิส Asuna Eugeo เออ มึนมึนมึนละ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตั๋วเลือก สำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะอันนี้นะครับผมนะเพราะผู้เล่นเก่าก็คงรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเอาอะไรดีเนาะเออก็ผมก็คงไม่ไปผมก็คงไม่ทำคลิปบอกเขาหรอกนะพวกเขารู้อยู่แล้วนะครับผมนะอันนี้ทำคลิปสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ก็วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมนะสำหรับวันนี้เนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังกันในวันนี้นะครับผมนะใครยังไม่กดติดตามกดถูกใจกด subscribe ก็ช่วยกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมนะ สำหรับช่วงนี้ก็คลิปอาจจะลงทีหน่อยนะครับผมนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเอ่อพอดีเนี่ยเดี๋ยวมันช่วงสอบก็อย่างที่บอกแหละผมยังไม่หมดจากช่วงสอบเลยนะ มันจะยาวอีกนะครับผมนะ ผมก็เลยต้องหาคลิปดองไว้ก่อนนะครับผมนะ คลิปเนี้ยอัดวันเดียวกับที่อัดคลิป Asuna สุ่ม Asuna กับสุ่ม Kirito เลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้ลงวันไหนนะครับผมนะ คือวันเดียวผมอัดสามคลิปรวดเลย เพราะว่าผมมีเวลาว่างแค่นี้นะครับผมนะ ถ้าผมเสียงแหบเจ็บคออะไรก็ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่า มัน มันอัดสามคลิปรวดอะเนาะ ก็โอเค ไม่มีอะไรฝากแล้วนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ